ต้องตกด้วยเชียงหลิวมั่งนะ นางลอยนางลอย ตัวที่สามโอ้เกี่ยวขา เกือบหลุด กุ้งแกง นี่ขาอยู่นี่เลย <laughs> เกือบหลุด ลงมาก็ไม่ทันน้ำซะแล้วน้ำจะหยุดอยู่แล้ว น้ำมันอ่อนต้องใช้นางลอย ถ้าจะใช้คันเบ็ดลอกก็ต้อง เบ็ดตุ่มก็ต้องใช้ตะกั่วเล็ก เหยื่อหมดหรือเปล่าไม่รู้ นิ่งเหลือเกิน จะติดตะวะเอานี่มีกุ้งอยู่ ลมก็พัดดีจังเลยตอนนี้ แดดร่มลมตก อยู่เนี่ยได้กุ้งแกง กุ้งแกงก็เอา กุ้งแกงก็ขายได้ อะไรก็ไม่รู้ ไม่ใช่กุ้งไม่ดิ้นเลย หินกระโถดูที่เนี้ย ก้อนอิฐ อิฐ เขาเรียกอะไรอิฐมอน นี่ลุงเหน่งใช้กุ้งสดนะกุ้งฝอย น้ำมันขุ่นต้องใช้กุ้ง ไส้เดือนก็ดีมันก็ตีเป็นบางน้ำ แต่น้ำขุ่นยังไงก็ต้องกุ้งฝอยเพราะว่า เขาเรียกอะไรนะเหยื่อคัดไซส์ ถ้าไปใช้ไส้เดือนกุ้งเล็กมันลุมเยอะ โอกาสจะได้กุ้งใหญ่ยาก กุ้งฝอยมันยังมีโอกาสได้กุ้งใหญ่ กุ้งเล็กมันก็กินก็เหมือนกันนะแต่โอกาสกุ้งใหญ่มันเยอะกว่า ใช้ไส้เดือนมันตัวใหญ่มันไม่ทันตัวเล็ก ก็อยู่ที่จังหวะอีกแล้ว จังหวะกุ้งใหญ่มันอยู่ตรงนั้นมันก็ได้อยู่ จังหวะไม่มีมีตัวเล็กมันก็ต้องเจอแต่เล็กๆ ขึ้นอยู่กับหมายตรงนั้น ว่าจะมีหรือเปล่ากุ้งตัวใหญ่ ถ้ามีมันกินแน่กุ้งฝอยเนี่ย อุ้ยโอ้โห หัวทิ่มเลย ปลาเอ็นจะไม่ถูกนะ มองก็ไม่เห็นละเอ็น เล็กจัด นี่ ใช่ไหมโอ้ เจอสวายแล้วมั้ง โอ้มันจะเป็นกุ้ง ดูที่มันคืออะไร หลุดไปแล้ว น่าจะเป็นสาหร่าย อุ้ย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 โอ้ยอุ้ยอุ้ย โธ่นึกว่าสว่าง ติดสว่างมาด้วยหรือมั้ง โอ้ยติดขาเกือบหลุดเนี่ย เห็นไหม นี่ติดขาหอยต้องแดงต้องแดงเนี่ย เกี่ยวมั่วหมดละเบ็ดหนึ่งนี่โมอีกแล้วตัวสวยซะด้วย นี่ก็ตกทุกวันละดีมั่งไม่ดีมั่ง กุ้งเล็กมันจะเยอะกุ้งตัวสวยแบบเมื่อกี้เนี่ยมันหายากอยู่ มันไม่ได้ เรียกอะไรอ่ะ มันยังไม่ได้เวลาขึ้นมากุ้งตัวสวยๆ ถ้าช่วงที่กุ้งสวยๆมันขึ้นมาจากข้างล่างมันก็จะเยอะ ก็จะได้ตัวสวยเยอะ กุ้งเล็กก็น้อยลง แต่ช่วงนี้มันหน้าฝน กุ้งเล็กมันออกจากคลองออกมาตามผักตามอะไรเงี้ยเพราะว่าตามสวน ฉีดยาบ้างอะไรบ้าง ยาบำรุงพืชยาฆ่าหญ้า กุ้งก็หนีล่นลงมาแม่น้ำ ก็จะมีตัวเล็กเยอะ ตัวใหญ่ก็มี ช่วงแรกๆก็มีตัวใหญ่อยู่ ได้ไปเยอะเหมือนกัน มาช่วงนี้ ตัวเล็กๆมันเยอะ ศพเข้ามาแทรกนั่น เดี๋ยวต้องหนีละ กลับด้านแล้วน้ำเริ่มจะไหลขึ้นแล้ว สว่างน้ำผิวน้ำมันไหลขึ้นแล้ว ศพด้านในก็กำลังตีวนออก โอ้อันนี้ถ้าจะไม่รอด มันเริ่มเลย เบื่อจริงเลยเนี่ย เยอะมาก ก็ต้องให้มันผ่านไปก่อน กุ้งก็ลาก ไม่ไปง่ายด้วยดิ เนี่ยบางทีมันเสียเวลาตรงนี้แหละ น้ำกำลังสวย สว่างเพียบ
โอ้ยลุงได้ข่าวมาอีกแล้ว
เมื่อกี้ติดขาขึ้นมาเฉยเลยอ่ะ
โอ้ตาย
ดีขาไม่หลุด กุ้งมันไม่ค่อยกินเลยว่ะ ไม่มีเข้าปากเลยอ่ะ ติดหนวดมั่งติดขามั่งอะไรก็ไม่รู้ เฮ้ยถ้ามันติดอะไรก็ห่อให้มันได้เถอะ
หนีนะหนีไปงมมา
<laughs> เออ กุ้งไม่กินไปงมซะเลย ได้โลป่ะ ได้โลไหม
ได้เคียง
ใกล้เคียง
แต่ไม่ได้ใหญ่นะ
เนอะ
พวกกุ้งเล็กกุ้งนางพวกนี้
อ๋อ
ได้เกือบ2 ขีดมาตัว
อ๋อ
ไอตัวที่เหยียบไปแหละ
<laughs> น้ำมันขุ่นนะอยู่ไม่ลึก ไม่อยู่ กุ้งมันไม่กินนะ น่าจะเกือบติดแต่ไม่ยอมติด อีกทีดิ ไม่กิน ยกเลยดิ ดูที่มันเข้าปากไหม มันเข้าปากไง ตัวนี้กิน ติดปาก โอ้โหได้มาเป็น10เนี่ยเพิ่งจะเห็นกุ้งกินเนี่ย นอกนั้นก็แก้มมั่งขามั่งหนวดมั่ง ข้างนี้ก็เอา ได้มัน โอ้แต่ก็ตัวสวยเนาะ ตัวสวยตัวสวย มีเจ็บนะดูเหมือนกัน นึกว่าใช่ ไม่ตัวนี้ไม่ใช่ อันนี้ไม่รู้อะไร นี่ ทางมะพร้าว ก็มีไปทั่วทางมะพร้าวมั่งต้นมันมั่ง ก้านมัน แบตจะหมดแล้วถ้าแบตหมดก็จบกันมันร้องแล้ว ถ้าแบตหมดก็จบนะครับท่านผู้ชม ก็คงต้องพอแค่แบตหมด จะลุ้นเนี่ยลุ้นตัวสุดท้ายเนี่ย เงียบหมดตัวสุดท้าย ไม่ขึ้น น้ำก็เริ่มจะแรงแล้วเนี่ย ใส่กุ้ง แบตมีไม่พอ น้ำก็เริ่มจะแรง ไอ้นี่มันไม่ติดอะไรหลุดแล้ว มันมีใส่เป็นตอหรือแขนงอะไรแถวนี้ มาแล้วตัวปิดท้าย ตัวปิดท้ายมาแล้ว เนี่ยติดหนวดเห็นไหมเนี่ยบอกแล้วมันไม่กิน โอเคท่านผู้ชม ขอฝากไว้อีกหนึ่งคลิป วันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ แบตเตือนครั้งที่สอง ครั้งที่สามนี่มันจะหายไปเลย ไว้คลิปหน้าค่อยเจอกันใหม่ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขมีเงินใช้นะครับ สวัสดีครับ เอาเดี๋ยวเอานี่ตวงก่อน เนี่ยแหมตัวใสๆขาวๆ โอเคสวัสดีครับ